ช่วงนี้นะครับจะพาไปเที่ยวสงกรานต์กันใครที่ยังไม่มีที่ไปแนะนำที่นี่เลยฮะหาดใหญ่สงกรานต์มิดไนท์
ครับ ลงใต้กันหน่อย
ครับผมก็จะมีทั้งนักเที่ยวชาวไทยมีชาวต่างประเทศครับไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียสิงคโปร์จะข้ามฝั่งมาเล่นที่ฝั่งไทย
ครับ
แล้วจะมีชาวจีนด้วยเพราะว่าเขาก็ชอบสงกรานต์ในเมืองไทยอยู่แล้ว
ครับบรรยากาศนี้ถือว่าคึกคักแน่นอนนะครับหาดใหญ่เป็นหนึ่งสถานที่สำคัญนะครับในการจัดเทศกาลสงกรานต์นะครับอย่างปีนี้ครับก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวนะครับคือเช่ารถบัสกันมาครับอย่างที่เห็นเลยนะครับจากมาเลเซียจากสิงคโปร์นะครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะทยอยเข้าพักที่หาดใหญ่แล้วนะครับคือนักท่องเที่ยวบางคนนี่ถึงขั้นต้องจองโรงแรมล่วงหน้ากว่า1เดือนนะเพราะว่าช่วงสงกรานต์นี่ถือว่าเป็นช่วง
ครับ ครับ อืม
high season มากๆของหาดใหญ่และถ้าไปดูราคาโรงแรมคุณนัทตอนนี้ถ้าเป็นโรงแรมที่อยู่ใจกลางเมืองครับราคาปรับขึ้นกว่า1เท่าตัวคือใครที่จะไปหาดใหญ่ช่วงนี้อาจจะต้องติดต่อโรงแรมให้ดีหน่อยนะครับโรงแรมส่วนใหญ่นี่เต็มแล้ว
ครับ ครับ ไม่แน่ใจว่าจะทันหรือเปล่าถ้าเกิดอยากจะพักในเมืองจริงๆเอาที่แบบว่าเดินไปเล่นน้ำได้สะดวก
ครับ
ส่วนตั๋วเครื่องบินตอนนี้ก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะหมดหรือยังนะฮะสำหรับใครจะไปเล่นน้ำสงกรานต์หาดใหญ่ในช่วงนี้เช็คกันก่อนก็แล้วกัน
ครับ
ส่วนความปลอดภัยครับตำรวจเขาก็ตั้งจุดให้บริการนักท่องเที่ยวที่บริเวณถนนเสน่หานุสรณ์ใจกลางเมืองหาดใหญ่แล้วเขาก็แจก ตัวของซองกันน้ำ
ครับ
ให้กับคนที่จะไปเล่นน้ำสงกรานต์แล้วก็ประชาสัมพันธ์ครับให้รับทราบถึงมาตรการต่างๆมีทั้งภาษาไทยมีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีนด้วยเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวส่วนที่กำลังกับทหารครับดูแลความปลอดภัยทั้งพื้นที่ชั้นนอกชั้นในของหาดใหญ่ก่อนเล่นแล้วก็ช่วงเวลาที่เขาจะรักษาความปลอดภัยจะดูตั้งแต่ช่วงนี้ช่วงก่อนสงกรานต์ช่วงเล่นสงกรานต์และก็ช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะครับส่วนงานของหาดใหญ่ในปีนี้ เขามีคอนเซปต์ที่ ชื่อว่าหนุกหนานร่อยอย่างแรงนะฮะจัดขึ้นวันที่ 11 ถึง 13 เมษายนนี้ 3 วันเต็มๆครับก็จะปิดถนนสี่แยกธรรมนูญวิถีตัดกับถนนนิพัฒน์อุทิศ 3 นะครับจะตั้งเวทีตรงนั้นคาดว่าเม็ดเงินสะพัดในรอบนี้ไม่ต่ำกว่า 300 ล้านบาทครับ
ครับก็เริ่มขึ้นวันนี้วันแรกนะครับใครที่อยากไปหาดใหญ่นี่ก็อาจจะต้องดูกันให้ดีนะการเดินทางต่างๆครับโรงแรมที่พักนะครับส่วนเรื่องของการกวดขันวินัยจราจรนะครับตำรวจหาดใหญ่ก็คุมเข้มด้วยนะครับคือเขาบอกเลยนะ
ครับ ครับ
ปรับจริงปรับจริงนะครับคนขับรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักรยานยนต์นะครับไม่สวมหมวกกันน็อกไม่ใช่แค่คนขับที่ถูกปรับนะครับคนที่นั่งซ้อนท้ายก็ถูกปรับเหมือนกัน
ครับ อืม ครับ
ทางพันตำรวจโทสิทธิศักดิ์จันทร์สว่างท่านก็เป็นสารวัตรจราจรสภ.หาดใหญ่นะครับนำกำลังตำรวจจราจรตั้งจุดตรวจบริเวณวงเวียนน้ำพุก็อยู่ใจกลางเมืองนะครับแล้วก็บังคับใช้มาตรการทางกฎหมายกับผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ที่ไม่สวมหมวกกันน็อกอย่างเด็ดขาดท่านบอกเลยนะว่าปีนี้จับจริงปรับจริงทั้งคนขับแล้วก็คนซ้อนท้ายคือก็เริ่มที่จะดำเนินมาตรการนะครับมาตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ครับ
คือถ้าเป็น คนขับและไม่สวมหมวกกันน็อกเนี่ยปรับ500 บาทคนซ้อนท้ายโดนเพิ่มไป2เท่า
อืม
คือปรับ 1,000 บาทนะครับและถ้านั่งมา2คนแบบนี้แต่ถ้าไม่สวมหมวกกันน็อกนะโดนปรับไปเลย
ครับ
1,500 บาทครับหลังจากที่ถูกปรับแล้วนะครับก็จะนำทั้งหมดเนี่ยไปอบรมกฎวินัยจราจรบริเวณที่ตั้งจุดตรวจและที่สำคัญแจกหมวกกันน็อกให้ฟรีด้วยก็เพื่อเป็นการป้องกันอุบัติเหตุนะครับ
ครับ
เขาก็หวังนะครับว่าปีนี้อยากจะลดอุบัติเหตุแล้วก็ผู้เสียชีวิตนะครับที่หาดใหญ่ให้ได้มากที่สุดนะ
ครับ
ส่วนทางกลุ่มหาดใหญ่นะครับ Retro Rider คือกลุ่มนี้เองเขาก็เป็นกลุ่มคนที่รักการขี่รถจักรยานยนต์นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นพวกบิ๊กไบค์เนี่ยแล้วก็ต้องถูกตามกฎหมายด้วยคือรักการขี่รถจักรยานยนต์อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
รวมตัวกันประมาณสัก60คนก็นำหมวกกันน็อกนะครับ100ใบไปมอบให้กับทางตำรวจหาดใหญ่ก็เป็นการร่วมรณรงค์นะครับให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สวมหมวกกันน็อกนะครับก็เป็นการป้องกันอุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ
คือถ้าเกิดว่าจะสวมหมวกกันน็อกเนี่ยนะฮะสวมขออภัยสวมไปตั้งแต่บ้านเพราะบางคนเนี่ยจะไปสวมก่อนที่ถึงด่านประมาณสัก100
ครับ
เมตรเพื่อป้องกันตำรวจพอพ้นจากด่านมาเสร็จปุ๊บก็ถอดออก
อันตรายนะ
คือช่วงสงกรานต์ก็ต้องเข้าใจว่า อุบัติเหตุมันเกิดขึ้น
ครับ
โดยเฉพาะกับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเยอะที่สุดนะครับแล้วก็เกิดขึ้นบนถนนสายรองด้วยก็ดูแลชีวิตฮะเพราะว่าชีวิตเราก็มีค่าเหมือนกัน
ครับ